คนเกิดวันพุธกลางคืน ได้ไพ่ ห้าเหรียญ พระสังฆราช ไฮโรแฟนต์ อัศวินไม้เท้า ราชินีถ้วย เจ็ดไม้เท้า การงานครับ ใจดีใจบุญ รู้ว่าเขาเอารัดเอาเปรียบ ก็ยังพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล มีความเมตตา ขยัน แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยเหลือคนยากคนจน หรือการงานที่เราอยู่กับเจ้าของกิจการมานานแล้วครับ เขาประสบปัญหา เราก็ยังไม่ทิ้งเขา หรือเขาหรือเราเป็นเจ้าของกิจการ ลูกจ้างบริวารก็ยังไม่ทิ้งเรา เมื่อเราประสบปัญหา พร้อมแล้วครับ ที่จะมีสิ่งที่ดี มีความเจริญรุ่งเรือง เอาตัวรอด หลังจากประสบปัญหามาระยะหนึ่ง สักพักหนึ่ง เริ่มมีลูกค้า เริ่มมีกิจการไปได้สวย เพราะความขยัน หรือใครประสบปัญหาอยู่ จะมีการสอบการทำอะไร ให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สู้ไปครับ เรียกว่าปัญหาวิกฤตมีไว้แก้ไขนี่ครับ ด้วยอิทธิพลของห้าเหรียญ มักจะต้องประคอง มักจะต้องช่วยเหลือ แต่ได้ดีแล้วครับ เพราะไพ่พระสังฆราชมา สิ่งที่ดีบริวาร บุคคลที่มีความเมตตา บุคคลที่เป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนดี ที่เขาเห็นความสามารถของคุณความขยันของคุณกำลังจะเข้ามาช่วยเหลือ ชีพจรรองเท้าสักนิดหนึ่งครับ มีไพ่ของการเดินทาง ความกระตือร้น เรื่องของการเงินครับ มีโอกาสใช้จ่ายเยอะในช่วงนี้ ซื้อยวดยานพาหนะ รถเพื่อมาใช้การงาน เพื่อที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ใครบางคนตัดสินใจไปทำงานต่างประเทศ จะต้องมีการลงทุนติดต่อกับกรมแรงงาน ติดต่อกับนายจ้างผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี ทำงานก่อนผ่อนเขาที่หลัง ใครบางคนกู้แบงก์กู้ธนาคาร หรือพึ่งสถาบันการเงินมา จะได้ดีครับ เพราะว่าพระสังฆราชเป็นเส้นทางที่คุณอาจจะต้องใช้เงินก่อน แต่จะมีคนดีช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้กำลังมีสิ่งที่ดีกับชีวิตแล้วครับ ให้ขยันขึ้น ให้มองทุกข์เล็กลงไป เรื่องของโชคลาภครับ จะดวงดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค มีโอกาสไปกราบไหว้พระหรือสถานที่สิ่งต่างที่มีการจับลูกปิงปอง หรือ เสี่ยงเซียมซีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคครับ เรื่องของความรักครับ ขยันดูแลเอาใจใส่ ห่วงใยเป็นหูเป็นตาแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นคุณช่วยเหลือครอบครัว ครอบครัวช่วยเหลือคุณ ลูกบริวารพึ่งพาอาศัยได้ ใครที่มีลูกหลานที่มีปัญหามาก่อน ลูกหลานกำลังกลับตัวกลับใจ เรียกว่ากลับมาเป็นคนดีแล้วครับ สำนึกความผิด สำนึกทุกสิ่งทุกอย่าง ให้โอกาสเขาครับ อวยพรเขาครับ และจะมีสิ่งที่ดี คนโสดครับจะพบรักกับคนขยัน อายุไล่เลี่ยกับคุณตัวสูงผิวขาวจะเข้ามาในชีวิต ก่อร่างสร้างตัวเป็นความรักให้กับกันและกัน เรื่องของสุขภาพครับ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับขากระดูก ฟกช้ำดำเขียว ต้องระมัดระวัง สวดมนต์ไหว้พระ มีสิ่งต่างๆที่ดีถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเอาไว้ก่อนนะครับ